สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราคุยกับ Teen วันนี้นะคะเราจะมาถามคำถามที่ผู้หญิงอยากรู้นะคะ เกี่ยวกับตัวผู้ชายนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราจะดูได้ยังไงอ่ะแกงเราจะเอาใครมาสัมภาษณ์เอ่ย
ไม่ต้องห่วงสาววันนี้นะคะ น้องกองแกงได้เตรียมผู้ชายมาแล้วถึงสองคนนะคะ ขอเสียงตบมือเขาเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญเรานะ
ต้องถามชื่อกันก่อน
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อหลิวครับ
ชื่อภูมิครับ
วันนี้นะคะ น้องกองแกงมีคำถามจะถามพี่หลิวกับพี่ภูมิถึงกันสิบ สิบข้อด้วยกันเลย
อืมโอเค
เป็นคำถามที่แบบผู้หญิงทั้งหมดค้างคาใจแล้วก็ inbox มาอยากรู้มากจริงๆจริง
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงทุกคนนะ
อ่ะทุกคนอยากจะรู้สงสัยในตัวผู้ชาย
ใช่
แล้วก็เลยหามาถึงสองคนนะคะ อ่ะคำถามแรกพี่กิกกี้เป็นยังไง
โอเค คำถามแรกนะทำไมผู้ชายถึงทำเป็นไม่สนใจแฟนแต่ก็รักแฟนมากเริ่มค่ะ
ก็รักครับแต่ว่าไม่ไม่กล้าแสดงออกออกมาไม่อยากแสดงออกเขินอะ
อ๋อ ได้พี่ภูมินะคะ
บางทีก็กลัวเขารำคาญครับ
อ๋อ
ใช่ไม่รู้ว่าเขาหงุดหงิดอยู่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ก็แบบแฟนว่าให้งี่เง่าอะไรประมาณนี้
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
ข้อต่อไปกันเลยนะคะ เพราะเราไปแบบยาวๆเลย ข้อที่สองนะคะ ผู้ชายทำไมถึงชอบกดไลค์ให้ผู้หญิงคนอื่น แต่ว่าไม่กดไลค์ให้แฟนตัวเอง อันนี้น้องแกงก็สงสัยเหมือนกัน
ว่าสาวอื่นแซ่บครับ
เห็นไหมล่ะ แล้วพี่ภูมินะคะ
คือรูปไหม
ปกติถ้าเป็นส่วนตัวไม่ค่อยกดครับผมจะเป็นเลื่อนผ่านอย่างเดียวใช่
อ๋อ ก็คือไม่กดทั้งแฟนตัวเองแล้วก็ผู้หญิงคนอื่นด้วย
ใช่ไม่ค่อยกดครับ
อ๋อ แต่ว่าค้างคาใจคำนี้ว่าสาวอื่นแซบ
เออ
มันแซบยังไงคะพี่หลิว
เขาแต่งแบบโชว์นู่นที่แต่เราไม่อยากให้แฟนเราแต่งไง
อ่ะ
ว่าห่วง
ห้ามแฟนแต่งแต่
อันนั้นคือแบบอาหารตา
อ่า
อาหารตา อ่า เข้าใจละคำถามข้อต่อไปค่ะพี่กิกกี้คือคำถามข้อนี้คือค้างคาใจเหมือนกันและสงสัยมานานมาก
ใช่เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอยากรู้อะทำไมอยู่กับเพื่อนชอบทำตัวเหนือกว่าแฟน
โชว์เก่าให้เพื่อนดูอย่างเงี้ย
เออโชว์เก่าหนึ่ง
เออ มันเก่ายังไง มันเหนือกว่ามันเก่ายังไงคะพี่หลิว
โบกซ้ายโบกขวาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าแฟนเราเนี่ยโบกกลับได้ไหมกับไปฝูงเพื่อนแบบเนี้ย
เออ
ไปหาเพื่อนเขาแล้วแฟนโบกหนึ่งทีได้ไหม
เราจะนอยไหม
ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ ทำไมถึงยอมล่ะ
ไม่ยอมก็ต้องยอม
เออ
<laughs> พูดไม่ได้
โอเค
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ อนาคตพ่อบ้านเห็นไหมล่ะ
เออเสียนะคุณว่าขอถามพี่ค่ะ
แล้วพี่ภูมิล่ะคะ
ก็เหมือนกันครับโชว์เพื่อน
โชว์เพื่อน
เออเชิญเพื่อนหนึ่ง
ถ้าแฟนสักยกหนึ่งก็
ก็ต้องปล่อยไปตามนั้นครับ
ต้อง
<laughs> รักเมียอย่า
รักเมียเอออย่าขัดใจเมีย
อย่าอะไร เออ
อย่าห้ามเมีย อ่ะค่ะคำถามต่อไปคือเป็นคำถามที่แบบผู้หญิงอยากรู้แล้วก็งงมากๆ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอะเราก็อยากรู้
ใช่แล้วก็อยาก
ว่าทำไมผู้ชายเนี่ยถึงแยกสีลิปไม่ออกทั้งๆที่มันเนี่ยเป็นคนละสีแต่ผู้ชายกับมองก็เป็นสีเดียวกัน
เออ
จริงๆก็แยกออกนะครับแต่ว่าเรียกชื่อไม่ถูกมากกว่า
อ๋อเรียกชื่อไม่ถูกว่ามันยังไง
ใช่ว่าอันนี้ส้มงี้ส้มแบบไหนมันมีตั้งหลายส้มมันคล้ายๆกันหมด
อ๋อแล้วแดงแดงแบบไหน
เออ
ใช่
แล้วพี่ภูมิล่ะคะ แยกเฉดสีลิปออกไหม
พอออกอยู่ครับ
ก็คือไม่ออกหรือออกนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
ออกอยู่ไหม
ออก
ออก
นิดนึง
อยู่
อยู่โอเคออก
นิดนึง
ออกอยู่นะคะทุกคน
<laughs>
เอาถามนี้ดีกว่าอยากถามมาก แล้วผู้ชายเนี่ยชอบสีลิปแบบไหน นี่ก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าอยาก
ใช่
อยากทาปากให้ถูกใจชายอ่ะพี่กี้เคยทาสีไหนแล้วผู้ชายด่าไหม
เคยทาสีแบบสีชมพูอะชมพูบานเย็นอะแบบ ชมพูแบบชมพูอ่ะ
ชมพูนางงามไหม
ชมพูแบบนี้เลยแล้วผู้ชายว่า เธอเปลี่ยนเถอะ
มันยังไง
สาวเกินไง
อ่ะกลับมาที่คำถามนะคะคือชอบผู้หญิงทาลิปสีไหน
สีแบบ ให้มีสีแต่ว่าแบบไม่ไม่แป๊ดเกินไป
นีออนได้ไหม
ส้ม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 ๆอ่ะไม่แปลงไปกับส้มส้ม
ไม่แปะส้มๆอ่ะแล้วพี่ภูมินะคะชอบสีแบบไหน
ใช่ไหม
ได้หมดเลยครับผม
ได้หมด
ใช่
ได้หมด
สม่วงส
แล้วแต่เขา
จะดำ
เขีย
ได้หมด
จะ
วสดำได้หมดเพราะ
เลย ถ้าเขาถ้าเขากล้าทาก็
เออ
รักแฟน
ได้ก็
เออเอาสิ
จัดเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าหลายคนคือบอกว่าแยกออกแต่ไม่รู้จะพูดสีอะไรเรามีโจทย์มาให้
แทนแทนแทนโอเคมี
ถามไปเลยสีทั้งหมดนี้เป็นสีอะไรบ้างพี่หลิวก่อน
สีแดง
แดง
แดงอ่ะแดง
อัน
อันนี้
อันนี้ ก็แดง
พี่ภูมิยังไงอากี้ถือไหม
อ่ะพี่ภูมิ
แยกสี
สองอันนี้น่าเป็นสีส้ม
ส้ม
ส้ม
อันนี้ถ้าเป็น ชมพูออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
อันนี้นะชมพูออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วเราสามารถแยกเนื้อได้ไหมว่าเป็นเนื้อแบบไหนระหว่างเนื้อกำมะหยี่เนื้อทีนเนื้อแมทแยกได้ไหม
ใช่
ไม่ได้ครับ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ
เออ
แล้วมีคำถามที่ว่าถ้าแฟนเราเนี่ยจะให้เราไปส่งเลือกเครื่องสำอางเราสามารถยืนรอแฟนได้ไหมเราสามารถให้แฟนเนี่ยทาสีแบบนี้ที่แขนตัวเองได้ไหมในห้าง
ได้ครับทาได้ยันปากเลย
อืมเห็นไหมล่ะแล้วพี่ภูมิล่ะ
ได้ได้ครับ
อ่ะทำได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันใช่ครับ
ให้ทาปากเขียนคิ้วอะไรได้หมดเลยเราที่หน้าเราได้
ได้ครับ ได้ครับ
ถ้าไม่ยอมจะเป็นอะไรไหม อ่ะ
<laughs>
เห็นไหมล่ะมาที่คำถามข้อต่อไปเลยค่ะพี่กีกี้
คำถามมีอยู่ว่าเคยคุยซ้อนมากสุดกี่คนแล้วสรุปได้คบกับคนนั้นไหม
ประมาณสามสี่คนครับ
อ่าสามสี่คนเลย
ไม่ไม่ได้คบครับเพราะว่าแค่อยากคุยเฉยๆครับ
อ๋อไม่ได้คบ คุยแก้เหงาแก้เบื่อไป่เนี่ยเวลานั้นอืม
ใช
สลับรางทันไหมหรือยังไงมีปัญหาอะไรเมาส์หน่อย
ไม่มีครับ
เก่งคือว่าเซียน
ไม่มี เซียนใช่ไหม
เรียกว่าเซียนจริงไหมคะ
แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยใช่ไหม
ต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ
อ๋
อ่า
ใช่ ถ้า
อ
โอเค
จัดเวลาถูกมันก็ไม่มีปัญหา
มันมีเทคนิคของมัน
ใช
ใ
่
อ่าแล้วพี่หลิวล่ะคะเคยคุยซ้อนไหมแล้วมากที่สุดกี่คน
ช่
เกือบสิบอะครับ
อุ้ย
เราเล่นนะเราเล่นเราเล่น
ไม่เคยครับไม่เคยครับ ตาลุกเป็นไฟเลยนะมีคนตาลุกเป็นไฟตา
คำถามข้อที่หกนะคะ
อืม
จะจีบผู้หญิงยังไงนะคะถ้าแฟนเก่าเขาเนี่ยทำไว้ดีมาก
เออปัญหาใหญ่เลยก็ว่าได้ใจนิดนึง
น้องแกงนะเจ็บใจอะ
ก็ทำแบบเราให้ดีที่สุดนะครับแบบดูแลเขาแหละแต่ถ้าเขายังลืมไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ไม่มีทางชนะเขาอยู่แล้วเพราะเขายังลืมคนเก่าไม่ได้
แล้วจะสู้ต่อไปไหม
ถ้าเกิดมันไม่ไหวก็ออกดีกว่าครับ
อ่าเห็นไหมล่ะแล้วพี่ภูมิล่ะคะ
อ่ายอมถอย
ก็เป็นตัวของตัวเองครับเหมือนเดิมถ้าเขาโอเคก็โอเคครับแต่ก็อยู่ที่เขาอีกว่าเขาลืมคนเก่าได้หรือยัง
อืม
เห็นไหมล่ะแล้วมีเทคนิคจีบสาวยังไงมาแนะนำไหม
ไม่รู้ผมก็ใช้ตาม feel เลยอ่ะไม่มีไม่มีเทคนิคอะไรจีบคนไม่เก่ง
อ๋อจีบคนไม่เก่ง
ใช่
พี่ภูมินะคะมีเทคนิคจีบสาวยังไงให้แบบติดเลย
คุยไปเรื่อยๆก่อนครับ
อ
อ๋อ
ื
ใช่เน้นความ
ม
เขาเรียกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันเนาะยังไงหินก็ต้อง
เรื่อย
เออใช่
ก่อนถ้าหินไม่ถ้าหินไม่หนี
ๆใช่
ขนาดเม็ดหินยังแหลกเป็น
เม็ดทราย
เออ ขนาดเม็ดหิน ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายนะขอแก้ทุกคน
คำถามข้อที่เจ็ดนี้คือแรงมากพี่กิกกี้ถามเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นคนแรกของแฟนเราจะรู้สึกยังไง
ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าทุกคนเคยผ่านอดีตมาตัวเราก็เคยผ่านอดีตมาเหมือนกัน
อื ม อืม
ว่าเราต้องรับให้ได้ว่าเรื่องอดีตปัจจุบันคือปัจจุบันครับ
ครับก็เป็นเรื่องปกติครับเป็นธรรมชาติครับ
โอเคปกติ
เอาแล้วถ้าแฟนยังซิงอยู่นี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็โอเคครับ
โอเคแล้วพี่หนู
โอเคเลย
ใช่
แฟนยังซิงอยู่รู้สึกยังไง
ก็ดีครับเดี๋ยวเปิดให้
ก็ดี
เออ
เห็นไหมล่ะ
ก็แกล้งสนใจไหมคะ
น้องแกงก็คืออยากเรียนให้จบก่อนนะคะ
อ่า
คำถามข้อต่อไปนะคะเป็นคำถามที่แบบไอ้น้องแกงอยากรู้ส่วนตัวด้วยน้องแกงเป็นคน inbox คำถามนี้เองทำไมผู้ชายเนี่ยถึงไม่ชอบใส่ถุงยางเวลามีอะไรกัน
ว่ารู้สึกน้อยกว่ามั้งครับ
รู้สึกน้อยกว่า
แบบไม่ใส่มันกว่า
อ๋อมันมีอะไรขั้นกลางอย่างเงี้ยเนาะอ่ะแล้วพี่ภูมินะคะ
ใช่ใช่
มันไม่เป็นธรรมชาติมันก็รู้สึกไม่ดีครับ
ยังไงคะ อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ใส่กับทุกคน
ไม่ธรรมชาติคือเช่นจมูกนะคะจมูกเช่นคาง อ่ะคำถามข้อนี้น้องแกงไม่อยากจะถามอีกแล้วเพราะว่า ถ้าถามปุ๊บน้ำตาไหล คำถามนะคะข้อที่สิบข้อสุดท้ายก็คือว่าถ้าเราคบกับแฟนมาแล้วห้าปีเนี่ยแต่เรารู้สึกว่ามันหมดรักแล้วอะหมดรักจริงๆจะคบต่อเพราะผูกพันหรือว่าเราจะเลิกกันไปเลย
มันก็พูดยากแบบเป็นผมนะก็เลิกเด็กคุณเลิกดีกว่าแต่ก็มีความผูกพันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เลิก
แบบเป็นเลิกกันแต่ว่าเป็นพี่เป็นน้องดูแลกันเป็นห่วงกันเหมือนเดิมได้อยู่
ได้อยู่ครับ
พี่ภูมินะคะ
ต้องดูเหตุผลครับว่าอะไรที่มันทำให้หมดรัก
อ๋อ
ใช่ ถ้ามีคนอื่นก็
ไว้
ปล่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
หมดรักก็มีหลายเหตุผลเหมือนกันเอาอย่างนี้เรามาถามตอนที่แบบว่ายากขึ้นไปดีกว่าถ้าตอนเราคิดจะสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วแบบว่า
มีแล้ว
จดทะเบียนสมรสมีบ้านมีรถยนต์มีสินทรัพย์มีหนี้สินร่วมกันเพราะเราเป็นสามีภรรยาตามกฎหมายแล้วเนี่ยแต่เราแบบหมดรักหมดจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอะรักเขาแล้วรู้สึกเฉยๆแล้วอย่างเงี้ยเราจะเลิกอยู่ไหม
เขาไม่ได้ไปมีนอกใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ก็คบต่อถ้าเขานอกใจแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แต่ว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันได้ก็คือทำงานร่วมกันอะไรอย่างงี้ได้
อืม คืออยู่ต่อกันได้ถ้าไม่มีใคร
ใช่ครับ
แล้วพี่ภูมิล่ะคะยังไง
ถ้าไม่รักแล้วก็ถ้าอยู่ด้วยกันก็อยู่ได้ครับ ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ใช่
แล้วจะมีลูกด้วยกันสานสัมพันธ์แบบถึงขั้นมีลูกด้วยกันเลยไหมแต่เราหมดรักไปแล้วนะเราแต่เราต้องอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ไม่แน่เหมือนกันครับก็อาจจะเป็นไปได้
อ่าเป็นเรื่อง
อาจจะมาจีบใหม่ก็ได้
ตกหลุมรักแฟนอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้
เออ ใช่
เป็นไงบ้างคะทุกคนกับคำถามสิบข้อนะคะที่น้องกองแกงได้หามาในวันนี้นะคะพี่กี้ยังไงคำถามข้อสุดท้ายคือ
เป็นคำถามที่แบบหลายคนอาจจะคาใจเยอะมากแบบหลายคนอาจจะตอบไม่ได้ว่าเออเราจะเอายังไงแต่เนี่ยเราก็รู้คำตอบแล้วจากสองคนอันนี้แค่สองคนนะแต่เราไม่รู้แบบ
เออ นะคะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเรามากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะพวกเราไปกันแล้วนะคะ อี พี หน้ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนอย่าลืมติดตามกันล่ะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย